เศร้าทั้งบ้าน กบสุวนันท์เผยน้องณดา ลูกสาวร้องไห้หนัก คอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจส่งกำลังใจลูกสาว โมเมนต์สุดเศร้าอยู่ด้วยกันมาเป็น 10 ปี เศร้าทั้งบ้าน กบสุวนันท์เผยเหตุน้องณดา ลูกสาวร้องไห้หนัก อาลัยเจ้าเทนเทน กบสุวนันท์โพสต์ประมวลภาพน้องณดาน้องณดล ลูกสาวลูกชาย กับเจ้าเบนเทนสุนัขที่จากครอบครัวไปแล้ว ภาพน้องณดาสุดเศร้ามากๆ กับการสูญเสียเจ้าเทนเทน พร้อมแคปชั่นเศร้าอาลัยน้องหมาว่า ส่งเทนเทนกลับไปวิ่งเล่นที่ดาวหมานะลูก เทนเทน 16 ขวบ เทนจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปนะครับลูก โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์เศร้าด้วยว่าอายุยืนมากๆแล้วพี่เทนเทนกับดาวหมาไปวิ่งเล่นกับพี่ปั๊ปปี้นะ 16 ขวบเหมือนกันเลย ซึ่งกบก็คอมเมนต์ด้วยว่าณดาร้องไห้ใหญ่เลย ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับก็เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้น้องณดาด้วย อาทิณดา น้องเทนเทนคงไปวิ่งเล่นอยู่บนดาวหมาแล้วนะ ไม่ร้องนะคะ เสียใจด้วยนะคะ เทนเทนรักพี่กบเสมอ เสียใจด้วยนะครับ แง่ เจ้าสี่ตัวที่พี่กบตั้งชื่อให้ ตัวแรกก็ 16 ปีแล้วครับ เป็นต้น